อาอ่าโยมทั้งหลายฟังทงอนิบายด้วยก,การเจริญกรรมฐานสักเล็กน้อยเวลาฟังโยมไม่ต้องพนมมือจ้ะเพราะเวลานานจะเมื่อยลยมาก,มากาวันนี้ก็ขอพูดเรื่องกสินที่เรียกวันนี้และกสินเพราะว่าคำว่ากสินเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญคือฝึกเป็นสมาธิได้ง่ายแต่ว่าก่อนจะพูดถึงกสินก็ขอแนะนาเบื้องต้นก่อน การเจริญระกรรมฐานเบื้องต้นมีสภาพเหมือนกันหรือว่าอันดับแรกให้รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเวลาหายใจเข้าก็รู้อยู่ว่าหายใจเข้าเวลาหายใจออกก็รู้อยู่ว่าหายใจออกถ้าจิตละเอียดไปกว่านั้นหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ยานีจ้จะดีมาก ขณะใดที่ญาติโยมพุทธบริษัทรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นท่านถือว่ามีสมาธิในอนาปาโนติกรมฐานเพราะว่าคําว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งใจถ้าเราตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่งอารมณ์ยังทรงจุดนั้นอยู่ชื่อว่ามีสมาธิระยะต้นๆท่านยังแนะนําให้รู้ลมหายใจเข้าใจออก ถ้าต่อไปก็ใช้คำภาวนาควบคู่กับลมให้ใจถ้าการเจริญกรรมาฐานทั่วทั่วไปก็ใช้คำภาวนาว่าพุทธโธเป็นพุทธานุสติเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธแต่หากาว่าบรรดาญาโยมพุทธบริสัทวันนี้ถ้าต้องการเจริมญมโนยิทธิ คำว่ามาโนยิทธิเป็นหมวดของอภิญญาที่แปลว่ามีลิทางใจให้ใช้คำนาว่านะมะพาทะคือว่าเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะการปฏิบัติการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนี่เป็นปกติทุกกรรมฐานทุกกอง แต่ว่าการเจริญกรรมฐานของกันดาท่านพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าทรงสอนก็ให้ต้องการให้ทุกคนหวังนิพพานว่าทําอย่างน้อยถ้าอย่างเลวที่สุดเราตายจากความไม่คนก็เป็นนางฟ้าบ้างเป็นเทวดาบ้างในถิวอย่างต่าถ้ารมณ์อย่างกลางก็เป็นพรมถ้ามีอารมณ์ละเอียดสะอาดถึงที่สุดก็เป็นไปพระนิพพาน ดังนั้นในฐานะที่เราปฏิบัติเพื่อต้องการเดินเข้าไปสู่นิพพานก็จใช้แต่เพียงรู้ลมไม่ใจเข้าใจออกนั้นไม่พอดังนั้นในตอนแรกพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนําว่าก่อนที่จะรู้ลมให้ใจเข้าก่อนที่รู้ลมให้ใจออกหรือว่าก่อนที่จะภาวนาก็ขอให้ทุกคนตั้งใจแผ่เมตตาไปในะจักรวาลทั้งปวง หมายความว่าทําความรู้สึก็นโลกนี้ทั้งโลกจะมีคนกี่คนก็ตามจะมีสัตว์กี่ตัวก็ตามจิตใจของเราจะมีความรู้สึกเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมดเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครจะไม่มีเวรมีภัยกับใครน่นก็หมายความว่าเราคิดจะคิดว่าคนทุกคนเป็นเพื่อนของเรา แล้วว่าสัตว์ทุกตัวเป็นเพื่อนของเราถ้าอารมณ์จิตคิดอย่างนี้จิตใจก็เป็นสุขต่อไปพระเจ้าก็ทรงให้พิจารณาศีลคือสำรวมระวังในศีลว่าเวลานี้เราสาสิงกี่สิกขาบทถ้าสินห้าก็มีห้าข้อถ้าเป็นเิ้นแปก,ก็มีแปข้อถ้าเป็นกำหนดสิบก็มีสิบข้อ ถ้าเรารักษาสินประเภทไหนเราพยายามรักษาสินทุกข้อให้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่บกพร่องร้วความความว่าอันดับแรกเราต้องเป็นคนมีเมตตาจิตและคําเมตตาจิตนี้ไม่ใช่มีเฉพาะ,จะเจริญกรรมาฐานนะให้มีตลอดเวลาด้ว,วาการมีสิคทบ้วนก็ไม่ใชจเฉพาะเวลาจเจริญกรรมาฐานจงเป็นคนมีสินตลอดวันตลอดคืน ถ้ามีเมตตาจิตด้วยมีศีลด้วยมีความเคารพในพระเจ้าในพระธรรมในพระอาียสงฆ์ด้วยทั้งหมดนี้ทุกคนจะไม่เดินทางไปสู่อบายภูมิคือหลังจากตายชาติดีแล้วจะตายอีก,อกชาติก็ตามจะไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตแปลุรกายเป็นสัตว์เดือจฉานถ้าอย่างต่ำก็เกิดเป็นเทวดาด้วยนางฟ้า อย่างกลางเกิดเป็นพรมถ้าจิตไม่นิยมร่างกายก็ไปเกิดกนิพพานตัวลงความว่าในเมื่อเรามีเมตตาจิตเรายอมรับนับถือพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เรามีสินห้าบริสุทธิ์ก็เป็นคนที่ปิดอบายภูมิคือบาปเก่าๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดไม่มีโอกาสให้ผล หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระโตสพก็ทรงแนะนําว่าจงตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกแล้วภาวนาพิจารณาตามปฏิยาใส่ <c oughs> ตอนนี้ไปก็จะแนะนําเรื่องกสินก็เป็นความรู้พิเศษคําว่ากสินแปลว่านิมิตหรือเครื่องหมายวันนี้ดีแล้วกกสินคเอสินสีเขียว กรสินสีนี่มีสีสีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวที่ผ่านมาแล้วเป็นกระสินสีเหลืองวันนี้เป็นกระสินสีเขียวไปได้ว,ดว,วันนี้แล้วกระสินวิธีปฏิบัติก็ให้ทำสีเขียวทาผ้าก็ได้ทากระดาษก็ได,ทได้ทาขันน้ำก็ได้วางไว้กงนนา้าหรือจะผ้าเขียวเขียวหรือกระดาษเขียวเขียวก็ได้ตัดให้เป็นแผ่นโตสักนิดหนึ่ง พอที่มองและสะบัดสบายอันดับแรกลืมตาดูภาพสีเขียวจำภาพไม่ได้ขณะที่ลืมตาดูใช้คำภาวนาว่ามีลกสิดังแปลว่าสีเขียวนีลกสิดังนีลกสิดังแล้วก็หลับตานึกถึงภาพนั้นแล้วก็ภาวนาว่านีลกสิดังทำอย่างนี้ าภาพภาพเันเลือนไปใจ่ายใจก็ลืมตาดูใหม่เมื่อจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพการทำอย่างนี้เป็นการฝึกสมาธิของจิตและก็เป็นการฝึกได้เร็วมากว่าหนึ่งทุกคนต้องรู้ลมหายใจเข้าออกบราการที่สองมีภาพนิมิตมีสีเป็นนิมิตจำสีเขียวแล้วก็เวลาภาวนา จำภาพสีเขียวก็รู้ลงไม่ใจเข้าออกด้วยแล้วภาวนาว่านีลกักกสีดังนี้กักกสีดังแต่นี้แต่ว่าจําจิตจําภาพได้บ้างจําไม่ได้บ้างจําภาพประเดี๋ยวเดียวภาพก็เลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาจําได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีเขียวสักประเดี๋ยวหนึ่งภาพก็เลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่ ถ้าเป็นอย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิคือเป็นสมาธิเล็กน้อยสมาธิยังไม่สูงแต่ความจริงถ้ากำลังใจขบันดาญาโยมพระับริษัทมีสมาธิขั้นสมาธิเล็กน้อยแค่นี้ตายจากความเมีคนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าไปสวรรค์ได้ก็ถ้าอยาถามว่าสีเขียวไม่เปลียดอะไร ถ้าว่าถึงอนุภาพของกระสินใน,นหมายความว่าสถานที่ใดถ้ามีความสว่างมากเกินไปต้องการสถานที่นั้นมืดมืดมากหรือมืดน้อยตามความต้องการของเราเขาใช้ดีแล้วก็สิงเขาช่วยขันดับแรกตั้งจิตนุปจารสมาธิอริฐานว่าสถานที่นี้จงมีสีมวัวหรือสีมืดขนาดไหนก็ตามตามความต้องการ หลังจากนั้นข้าทำจิตให้เข้าถึงฌานส <c oughs> ี่เพื่อถึงฌานสี่แล้วก็ลดจิตลงมาตั้งจิตไว้แค่อุปจารและสมาธิอธิษฐานใหม่ว่าขอท,ที่นี้จงมืดตามที่เราต้องการเพียงเท่านั้นสถานที่นั้นจะมืดตามที่เราประสงค์หรือว่าถ้าบังเอิญเรามีของสิ่งอื่นซึ่งเป็นไม่ใช่สีเขียวไม่เป็นที่ถูกใจของเราเราต้องการสถานที่นี้เป็นสีเขียว จะเป็นของเล็กของใหญ่อาคารสถานที่ก็ตามแล้วก็ตั้งใจอธิษฐานว่าขอที่นี้จงเป็นสีเขียวสีจะเขียวตามแต่ว่าความหมายจริงๆพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนฝึกสมาธิถ้าสมมติว่าเราจับภาพสีเขียวจนชินตาชินใจลืมตานึกถึงผ้าเห็นมองเห็นภาพปรับตาจำได้นานแสนนาน ทำเมา่อนานแสนนานก็อาจจะถึงสองนาทีสามนาทีก็ได้ยินคือว่านานภาพไม่เลือนไปจากใจอย่างนี้เรือโอคเนิโอคุฮานิมิตรเบื้องต้นต่อไปภาพก็จะทรงนานกว่านั้นแล้วเราสามารถจะบังคับนึกว่าภาพนี้จะสูงขึ้นมันก็สูงขึ้นภาพนี้จะต่ำลงภาพก็ต่ำลงภาพอยู่ข้างซ้ายภาพอยู่ข้างขวาภาพอยู่ข้างหน้าภาพอยู่ข้างหลัง อย่างนี้ยังไงก็ตามภาพเป็นไปตามใจเราชอบอย่างนี้ถือไว้อุปการนิมิตตอนกลางต่อไปภาพก็จะกลายจากสีเขียวค่อยค่อยเหลืองขึ้นมาทีละน้อยละนละน้อยละนน้อยจนกระทั่งเหลืองเต็มอัตราอย่างนี้ถือไว้อุประาระสมาธิตอนกลางไมนกันจะใกล้จะถึงที่สุด ต่อไปภาพจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองแล้วก็กลายต่อไปเป็นสีขาวขณะที่ภาพกลายเป็นสีขาวเป็นแผ่นเต็มแบบนี้จันถือว่าเต็มกําลังอุปจารสมาธิถ้าถึงจิตก,ก็เท่าอ,อุปจารชานแต่ถ้าบังเองิญเราคิดว่าเห็นภาพสีเขียวกําลังใจขเรามีความเรื่มใสไม่พอ ก็ขอ,อนึกเปลี่ยนจากภาพสีเขียวว่าภาพสีเขียวนี่ตองภาพกระสินนี่ตรงหายไปสีขาวแล้วนะภาพกระสินนี่ตรงหายไปขอภาพพระพุทธเจ้าจงปลายกฎแทนเพียงเท่านี้ภาพกระสินจะหายไปภาพพระพุทธเจ้าจะปรายกฏถ้าภาพพระพุทธเจ้าปลายกฎเราก็ภาวนาว่าพุทโธอย่างนี้กํลาลังจิตจะทรงชานได้ดี คือว่าเกาสินนี่ความจริงเขามีไว้เพื่อการฝึกการทรงชาญเพราะเป็นอรรมฐานที่เป็นสมาธิง่ายแล้วก็ทรงชาญได้เร็วแล่ก็เป็นวิธีซ้อมกําลังใจของเราด้วยว่าจิตของเราเป็นสมาธิดีแล้วหรือย่างถ้าจิตเราไม่เป็นสมาธิดีเป็นสมาธิเล็กน้อยภาพเกสินที่เราจําไปเดี๋ยวเดียวจะหายไปเราก็ต้องดื่มลืมตามาดูใหม่ ถ้าว่าสมาธิดีขึ้นภาพกระสินนั่นใหญ่จะทรงอยู่นานกว่าเดิมจะเป็นได้ทั้งสองสามนาทีนี่ดีขึ้นแต่ก็เป็นสีเขียวตามเดิมถ้าสมาธิก็เราดีมากกว่านั้นทรงการดีขึ้นมีกำลังสูงขึ้นนี่เป็นการซักซ้อนกำลังของสมาธิด้วยก็สามารถจะบังคับให้ภาพกระสินนั้นสูงก็ได้ต่ำก็ได้อยู่ไ้ายก็ได้อยู่ข้าก็าได้ตามใจชอบ ถ้าภาพของสมาธิเราไม่เข้าถึงปีติอิ่มเอ,อิบดีภาพกระสินจะก็กลายเข้าไกลายเป็นสีขาวถ้าขาวทั้งผืนนี่สมาธิแสดงว่าเต็มอุปจารสมาธิก็นิมิตรอันนั้นก็เต็มอวเต็มอุปจารนิมิตรจำลังเต็มแต่ยังไม่ถึงฌานสมาบัติแต่ก็ทรงตัวดีอย่างนี้สามารถจะเปลี่ยนแปลงภาพจากภาพสินไปภาพอื่นได้ตามชอบใจ ถ้าอย่างเราคิดว่าญาติของเราอยู่ไกลแสนไกลอยากจะทราบว่าเวลานีเขาทำอะไรอยู่มีความสุขหรือความทุกข์เราก็จับภาพกระสินที่เป็นสีขาวแล้วมีจิตผ่องใสสีผ่องใสแล้วก็ตั้งใจนึกว่าพอภาพกระสินนี้จงหายไปภาพญาติของเราอยู่ที่ไกลของจยปรายกฏในทีนี้ เพียงเจ่านี้ภาพของญาติเราที่อยู่ที่ไหนก็ตามยะปายากฏชัดถ้าเห็นวงแคบเกินไปก็ขอว่าขอเห็นทั้งหมดมีใครอยู่บ้างมีบ้านขนา,ขนาดใหญ่ขนาดโตขนาดไหนหรือต้องการเห็นทั้งตำบลอันนี้ได้เลยตามใจชอบกวมความว่ากรสินนี่มีประโยชน์ใหญ่สําหรับเป็นการซักซ้อมกาลังใจของคนนักปฏิบัติถ้าสมาธิดีส,สังกะสินก็จะอยู่นาน ถ้าสมาธิไม่ดีก็สิลนก็หายไปจะได้รู้จากกาลังเจตัวเองว่าเวลานี้สมาธิเราดีหรือไม่ด ah ีต ah ่อนี ani, ้ไปก็ขอแนะนําบรรดาญาโยมพระสัิจันดานการฝึกมโนยิธิเพราะส่วนใหญ่วันนี้จะมาฝึกมโนยิธิที่แนะนําได้ก็สินก็เพราะว่าเป็นกรรมฐานได้กรรมฐานสี่สิบตั้งใจจะแนะนําให้รู้ให้หมด ไม่อย่างนั้นปฏิจะเข้าใจว่ากรรมฐานในพุทธศาสนาเนี่ยมีอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งของจริงไม่ใช่อย่างนั้นสําหรับมโนยิทธินี่ก็เป็นท่างกสินด้วยและก็เป็นพุทธ,ธานุสติด้วยคําว่าพุทธ,ธานุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นการสินก็คือเห็นภาพพระพุทธเจ้าหรือภาพพระพุทธรูปภาพพระพุทธรูปเป็นกระสินแต่เรานึกว่าเป็นพระพุทธรูปเป็นพุทธ,ธานุสติ ถ้าเราเห็เนม่สีเหลืองเป็นปิตากาสินถ้าเราเห็นสีขาเป็นโอทาสกาสินถ้าหเห็นแก้วสีใสเป็นอาโลกาสินอย่างนี้เป็นตน้นตอนนี้มโนยิติเราปฏิบัติกันทำไมให้ทราบว่าการปฏิบัติมโนยิติขั้นแรกจะต้องได้ทิพย,ยคุยานก่อน ถ้าเมาื่อทิพยานี้เราจะเห็นนรกเราจะเห็นสวรรค์เห็นภรรมโลกเห็นทุกอย่างที่เราต้องการเห็นที่ตาเนื้อเราไม่สามารถจะเห็นทั้งนี้ก็เพเป็นการยืนยันว่าตายแล้วมีสภาพไม่ศูนย์ตามคําสั่งสอนของสมเด็จพร,ระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว่าถ้าทำคล่องตัวจริงๆจ,จะสามารถระลึกชาติได้ด้วย แล้วก็อยากจสามารถจะรู้ว่าถ้าเราตายจากความเป็นคนชาตินี้เราจะอยู่ที่ไหนเราจะอยู่สวรรค์ชั้นไหนจะอยู่พรหมโลกชั้นไหนจะอยู่ที่ไหนเราจะทราบทราบก่อนที่จะตายทราบตั้งแต่บัดนี้ไปจนไปทราบแน่นอนเราจะได้มีความดีใจว่าการตายคราวนี้ตายไปแล้วเราไม่ลําบากเรามีความสุขมากกว่านี้แต่ความจริงคุณประโยชน์มากกว่านี้นะจะเรียกขอแนะนําในการปฏิบัติปฏิเวลาจะไม่พอ วิธีปฏิบัติจริงๆอันดับแรกก็รู้ลมหายใจเข้าใจออกเหมือนกันคือว่าอันดับแรกจริงๆเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่ฝึกใหม่นึกถึงภาพพระพุทธร,รูปองค์ใดองค์หนึ่งคือพรุทธรูปจะเป็นองค์ใดก็ตามที่เราชอบที่เรามีความครุมากนึกถึงภาพท่านแล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาด้วยคำภาวนาใช้คำนาสีคำาน,นะมะาปะทะ ท่เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพระธรรมขณะที่รู้ลมหายใจเข้าใจออกที่เขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนอย่าบังคับร่างกายจงอย่าบังคับร่างกายจงให้ใจแรงให,ใ,ให้ใจเบาปล่อยไปตามเรื่องการหายใจเป็นหน้าที่ของร่างกายแต่การเอาจิตใจเข้าไปรู้ลมหายใจเขาออกเป็นเรื่องของเรา ต้องปล่อยกายแต่สบายไปงัายเย็นเลยพยายาใหม่ว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามนะมณะมะเวลาให้ใจออกนึกตามมพระทะพร้อมกันนั้นให้ตั้งใจนึกถึงพระพุทธรูปสักองค์หนึ่งองคใดอง,อง์หนึ่งการรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นอนาปานุสติกบาตฐาน ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นท่านมีสมาธิที่เรียกว่านาปานุสติได้แห่งกองละรายการที่สองนึกถึงพระพุทธเจา้าพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐานรายการที่สามจิตนึกถึงพระพุทธรูปภาพพระพุทธรูปเป็นกสินถ้าสีเหลืองเป็นปัตกระกรรยากาศกสินเป็นต้น ในเวลาที่ญาติโยมภาวนาอยู่แบบนี้ครูก็จะภาวนาประมาณสิบนาทีขณะที่ภาวนาอยู่ขุดาญาติโยมพระรบสัตย์จงอยา่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นยังาดเพราะว่าถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นเข้าจิตจะฟุ้งซ่านความเป็นทิพย์จะไม่เกิดขณะภาวนาแล้วรู้ลมหายใจก็ออกต้องการให้ฝึกจิตให้ทรงตัวเท่านั้นเอง แต่ว่าเวลาสิบนาทีที่ครูให้เวลาไว้อย่านึกว่าเร็วแต่ความจริงเวลาไม่นานแต่ว่าเวลาดานอาจจะมีรมอื่นเข้ามาแทรกภาวนาไปภาวนาไปหรือมีเรื่องหลักต่างๆเข้ามาแทรกอันนี้ก็เป็นของธรรมดาถ้ามีอย่างนี้จะอยากจะหนีใจตัวเองว่าเร็วยังไม่เร็วเพราะเรากําลังฝึกก็องมีเผลอบ้าง ในเมื่อรู้ตัวมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกก็ทิ้งอารมณ์อื่นเสียหันเข้ามารู้ลมหายใจเข้าออกไปให้ใจเขาออ้เขานึกวันนะมาใจอ่อนน้กภาทะหลังจากนั้นเวลาพอสมควรครูก็จะเข้าไปแนะนํนาขณะที่ครูเข้าไปแนะนําเข้าไปนั่งกลางวงหรือนั่งคนาเขาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนเลิกภาวนาทันที ตอนนี้ไม่ต้องภาวนาแล้วเลิกไปเลยการรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็เลิกไปด้วยลอยใจตาสมสบายแต่ว่าครูเขาจะแนะนําในการตากักกเลิเพื่อต้องการให้จิตขั้นญาติโยมทุกคนเป็นทิพที่เรียกว่าทิปจะกญญานขณะที่ฟังเสียงของครูผู้แนะนําเวลานั้นเขาจะแนะนําธรรมะ ขณะใดาที่จิตใจเขาบรรดาญาโยมฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตใจจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตค่อยๆว่างจากกิเลสกิเลสกับจิตค่อยๆห่างกันทีละน้อยแะะน้อยแะน้อยเมื่อห่างกันมากพอสมควรความเป็นทิพย์ก็จะเริ่มเกิดความเป็นทิพย์ของจิตนี่ครูเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาถามอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงตัวของเขาหมายถึงเทวดาหรือนางฟ้าหรือปุ่มหรือพระอริยพระอริยเจ้าที่ทันมาสงเคราะห์ขอบรรดาญาโยมพระทัตษ์เชื่อความรู้สึกของจิตถ้าความรู้สึกของจิตว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีถ้าความรู้สึกของจิตไม่มีก็ตอบว่าไม่มี ทักต่อไปเขาจะถามว่าท่านนี่อยู่กานหน้าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ความรู้สึกเป็นยังไงตอบตามนั้นก็ถา,ถามว่าท่านวันนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกให้ความรู้สึกนี่ยโยมเป็นทิพยจญญคุยานคําว่าทิพยจคุยานนี้ไม่ได้แปลว่าตาทิพย์ถ้าตาทิพย์เขาต้องเรียกชื่อว่าทิพเนตรทิพเนตรนี้ต้องมีร่างกายเป็นทิพย์อย่างเทวดาและนางฟ้าด้วยรหม อย่างเรามีร่างกายเป็นเนื้อมีตาเป็นทิพย์ไม่ได้จึงต้องหลับตาแล้วก็ใช้ใจไปทิพย์แตกดังนี่คําว่าทิพยญญานแปลญ่าแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใคยตาทิพย์ให้ถือความรู้สึกทางใจครั้งแรกเป็นสำคัญถ้าความรู้สึกเกิดขึ้นปับ๊บให้เชื่อทันทีว่านี่ถูกต้องจะไม่มีผิดในได้ความเป็นทิพย์ของจิตทิบรรดาญาโยมพื่บริษ,ษัทจะเป็งได้ ก็ย่อมไม่เสมอกันไปของธรรมดาทั้งนี้ก็ขึ้นแก่การปฏิบัติกำลังใจของญาติโยมเองไม่ใช่ไม่ใช่ครูบังคับถ้าขณะที่ญาติโยมฟังคำแนะนำของครูในฐานะเาครนำในการตากิเลสถ้าเวลานั้นจิตใจของญาติโยมสะอาดจากกิเลสเล็กน้อยเพื่อสะอาดไม่มาก เวลานี้ความเป็นทิพย์ก็จะเกิดขึ้นน้อยนั่นก็หมายความว่าจะมีแต่ความรู้สึกของจิตแต่จิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้จิตครั้งแรกของจิตถ้าบังเอิญเวลานั้นจิตสะอาดจ,จากกิเลสปางกลางถ้าเป็นอย่างนี้แต่เมื่อจิตรู้มีความรู้สึกขึ้นจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนะักถ้ากําลังใจขบรรดาญาโยมพุทธวสัช มีจิตสะอาดถึงที่สุดในเวลานั้นเมื่อจิตมีความรู้สึกแล้วจิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากที่เป็นอย่างนี้พวกอาศัยกำลังใจของยำดาญาโยมฉะนั้นเวลาที่ปฏิบัติจริงๆเวลารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็พยายามระวังย้ายจิตมาพุ่งสร้างเกินไปตั้งใจว่าเวลานี้ให้ใจเข้าเวลานี้ใ,ใจออก และภาวนาตามาให้ใจเข้านึกวันะมาใจออกเถอพาทะแต่ในเวลาที่ครูคัแนะนำในการตักกิเลสก็จงใช้ปัญญาคล้อยตามไปด้วยเห็นโทษของกิเลสถ้าบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทเห็นโทษของกิเลสชัดจิตจะสะอาดมากเราก็จะเบื่อเรื่องผู้กิเลสโชคราวถ้ารณ์เบื่อเรื่องกิเลสเ,เ,เกิดขึ้นจิตก็สะอาดจ,จะมีรมผ่องใส แล้วก็สําหรับญาติโยมที่ได้แล้วในตอนต้นเมื่อรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วก <c oughs> ็จึงนึกถึงอริยสัจ <c oughs> อริยสัจที่มีความสําคัญก็คือทุกข์ให้มีความเข้าใจว่ากายเกิดมีร่างกายเป็นคนมันเต็มไปมด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขทุกข์ขั้นแรกก็คือความหิว ความหิวเกิดขึ้นก็ทุกข์ความกระหายเกิดขึ้นก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นก็ทุกข์ความแก่ปรายกฏก็ทุกข์ความพัดพลาดจากของรักของชอบใจก็ทุกข์การโดยกอบจิตการงานมีความเหนื่อยยากก็ทุกข์ถ้าเราเกิดเป็นคนอย่างนี้กี่ชาติแล้วก็ทุกแบบนี้ตอนนี้เราจะไปไหน ถ้าจะไปเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมอันนี้ถ้าไม่มีทุกข์แน่แต่การไม่มีทุกข์ก็เทวดานางฟ้าหรือพรหมนี่ก็เป็นสุขไม่นานในเมื่อหมดบุญวาสนาบาร,รมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ก็มีความจําเป็นว่ามีดแดนเดียวที่มีความสุขตลอดการนั่นคือนิพพานหลังจากนั้นก็ตั้งใจคิดว่าถ้าเราตายคราวนี้ขอเทว่าเป็นการตายครั้งสุดท้าย ความตายจะไม่มีกราอ,อีกเราต้องการนิพผ่านจบเดียวหลังจากนั้งขอทุกคนที่ทําแล้วคอยการซักซ้อมนะก็จิตใจจับพระรูปผส์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามที่เคยเห็นแล้วอาจิตไปตั้งไว้ที่นิพพานเวลาที่ครูซักซ้อมไม่จะมีการคล้องตัวมากอรบันดาญาโยมพุทธบริษัทตอนนี้ไปขอญาโยมทุกคนอันหน้าไปทางพทธรูปสมาตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน